การเดิมพันครั้งใหญ่ครั้งต่อไปของ Amazon ในธุรกิจของชำอาจช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับการครองความเป็นผู้นำในตลาดค้าปลีกออนไลน์ เมื่อวันพุธที่ผ่านมา บริษัทประกาศว่าลูกค้าสามารถสั่งซื้อของชำแบบสดใหม่ที่เน่าเสียง่าย เพิ่มเข้าไปในคำสั่งซื้อจัดส่งแบบ Same Day ได้แล้วใน 1,000 เมือง และตั้งเป้าขยายให้ครอบคลุม 2,300 เมือง ภายในสิ้นปี 2025 นักวิเคราะห์จาก JP Morgan เขียนในบันทึกล่าสุดว่า เรามองว่าการขยายบริการ Same Day สำหรับของสดจะช่วยให้ Amazon ยังคงครองส่วนแบ่งการตลาดอีคอมเมิร์ซในสหรัฐต่อไป แม้การแข่งขันจะสูงขึ้น ทีมของเขายังคงจัดอันดับหุ้น Amazon เป็น Best Idea พร้อมให้ราคาเป้าหมายที่ 265 ดอลลาร์ ตลาดของชำถือเป็นโอกาสการเติบโตที่ใหญ่ เพราะคิดเป็น 43% ของยอดขายค้าปลีกในสหรัฐ แต่มีเพียง 15% เท่านั้นที่ขายของออนไลน์ ตามข้อมูลของ JP Morgan การเคลื่อนไหวครั้งนี้จะทำให้ลูกค้าสามารถสั่งอาหารพร้อมกับสินค้าอื่นๆ เช่น อิเล็กทรอนิกส์ และของใช้ในบ้าน ในคำสั่งซื้อแบบ Same Day Amazon ยังขายของชำผ่าน Amazon Fresh และ Whole Foods โดยปีที่แล้ว JP Morgan ประเมินว่าธุรกิจของชำของ Amazon มีมูลค่าสินค้ารวมเกิน 100 พันล้านดอลลาร์ คิดเป็นราว 20% ของ GMV ในสหรัฐ ข่าวนี้สร้างแรงกระเพื่อมในตลาด ทำให้หุ้นวอลมาร์ท คอสโก้ โครเกอร์ อัลเบิร์ตสัน และ BJ Wholesale Club ร่วงลงเล็กน้อยในวันพุธ ก่อนจะฟื้นตัวขึ้นมาในเช้าวันพฤหัสบดี ส่วนหุ้นผู้ให้บริการส่งอาหารอย่างดอร์แดชและอินสตาคาร์ทร่วง 4% และ 11% ตามลำดับ และยังตกต่อเนื่องในวันพฤหัสบดี ขณะที่หุ้น Amazon พุ่งขึ้น 3.5% หลังประกาศข่าว JP Morgan ระบุว่าการรุกธุรกิจของชำครั้งนี้อาจทำให้ Amazon ขยายช่องว่างผู้นำในอีคอมเมิร์ซสหรัฐได้อย่างมีนัยสำคัญ กลยุทธ์นี้อาจเพิ่มความน่าสนใจของไพรม์ กระตุ้นการซื้อขายบ่อยขึ้น เพิ่มรายได้โฆษณา และกดดันให้ผู้ค้าของชำดั้งเดิมต้องปรับค่าบริการและกลยุทธ์จัดส่ง นอกจากนี้ Amazon ยังลดต้นทุนด้วยการสร้างศูนย์จัดส่ง Same Day วางสต็อกสินค้าใกล้ลูกค้ามากขึ้น และใช้หุ่นยนต์กับระบบอัตโนมัติ ซึ่งทำให้สามารถขยายธุรกิจของชำได้โดยไม่เจอปัญหากำไรหดที่มักเกิดในบริการส่งอาหารสด การมีลูกค้าของชำมากขึ้นยังหมายถึงโอกาสขายโฆษณามากขึ้น ซึ่งเป็นธุรกิจที่เติบโต 22% เมื่อเทียบกับปีก่อนในไตรมาส 2 โดย JP Morgan คาดว่ารายได้โฆษณาจะเพิ่มต่อเนื่องเมื่อมีแบรนด์แย่งชิงพื้นที่บนแพลตฟอร์ม Amazon มิเชล มอนตินี นักวิเคราะห์จากเอเวอร์คอร์ ระบุว่าการขยายบริการนี้อาจทำให้ผู้เล่นรายใหญ่ เช่น โครเกอร์ และอัลเบิร์ตสัน ต้องปรับกลยุทธ์การจัดส่ง อาจลดหรือยกเลิกค่าจัดส่งในอนาคต โดยยกตัวอย่างว่าค่าบริการรับสินค้าหน้าร้านแบบ Curbside Pickup เคยหายไปเมื่อ 3-5 ปีก่อน นักวิเคราะห์หลายรายมองว่าการขยายบริการครั้งนี้ถือเป็นการรุกธุรกิจของชำที่ดุดันที่สุดของ Amazon ก่อนหน้านี้เมื่อต้นปี Amazon ก็ประกาศลงทุน 4,000 ล้านดอลลาร์ภายในปี 2026 เพื่อเพิ่มการเข้าถึงพื้นที่ชนบท 4,000 แห่งในสหรัฐ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับเทพลงทุนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ